เฮ้ยเอาของมาวางแบบนี้คือมีแต่ตัวเจ๋งๆเลยเนี่ย
ใช่ครับวันนี้เห็นอย่างนี้เป็นของ
เออ
Wera แน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งก็
โอ้โห
เรายังไม่เคยทำคลิปแบบนี้กันให้ดูนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เรารวบรวมนะครับตัวไขควงเทพๆของ Wera แต่ละตัวนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นสมบัติของช่างยุคใหม่เลย
โอ้โห
เพราะแต่ละคนซื้อไปไม่กล้าใช้กันเก็บ
โอ้โห
สะสม
คือผมเห็นแล้วผมก็ไม่กล้าใช้เหมือนกันคือของดีไซน์มาดีอ่ะ
ใช่ครับแต่จริงๆแล้วฟังก์ชันเขาทำออกมาได้เจ๋งมากนะครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละตัวดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ
มา
จริงๆแล้วที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของไขควง Wera เนาะอาจจะมีเก่ามีใหม่ปะปนกันไปนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็รวบรวมตัวที่คิดว่าเจ๋งและก็มีของในวันนี้มารีวิวให้ชมนะครับก่อนอื่นเนาะอย่างที่เรารู้กันว่า
อืม
Wera เขามีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นไขควงอ่ะ
ครับยังไงครับ
นั่นก็คือในเรื่องของดีไซน์อยู่แหละ
โอ้โหอันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์เลย
เราจะ ใช่เราจะเห็นไขควงไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไหนรุ่นไหนฟังก์ชันอะไรเราก็จะเห็นสิ่งที่เหมือนกัน
ครับ อืม
นั่นก็คือตัวด้ามก็คือเป็นตัวด้ามในลักษณะแบบทรงที่เขาเรียกกันว่าด้าม Kraftform
อืม Kraftform ก็คือลักษณะเป็นด้ามจับแบบนี้ครับ
การ เป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาตาม ergonomic หรือว่าสรีรศาสตร์ในการจับเวลาเราจับอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเข้ามือได้ดีมากๆนะครับเพราะไอ้ตรงกลางที่มันแบบบวมๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเวลาจับนะครับเลยรู้สึกว่ามันถูกรับด้วยอุ้งมือได้แบบดีๆเลยแบบเจ๋งอ่ะ
อืม คือออกแบบมาให้เราจับได้พอดีมือเลยแล้วกัน
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์เนาะทุกตัวจะเหมือนกันก็คือตรงเนี้ยจะมีส่วนที่เป็นพลาสติกแข็งแล้วก็
อืม
ตรงกลางที่เป็นสีอย่างตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วจริง Wera เขามีหลายสีนะ
ครับ
สีแบบ ice blue นะครับสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้จะเป็นแบบผิวยางก็คือแบบไม่ได้นุ่มนะแต่ว่ามันจะแบบหนืดๆมือช่วยให้แบบว่าเราจับกระชับแล้วก็ไม่ลื่นไงเวลาออกแรงบิดเยอะๆอันเนี้ย
อืม อืม
ไขควงเขาจะเป็นดีไซน์แบบนี้หมดเลยแต่มันก็จะมีแบบด้ามเล็กด้ามใหญ่ต่างกันไปแล้วก็สีที่ต่างกันแล้วก็แน่นอนคอนเซปต์ของ Wera นะครับ
ครับผม
Wera be a toolable
อืมมาซะสวยงามเลยชื่อ
ใช่เรียกได้ว่าเวลาเขาออกแบบเครื่องมือนะครับ hand tool อะไรก็ตามมันจะแบบไม่เหมือนแบบ standard แน่นอน มันไม่เหมือนกับไขควงทั่วๆไปแน่นอน
อืม ก็คือดีไซน์ให้มาแตกต่างล้ำสมัยไปอีก
ใช่ครับเน้นใช้งานตอบโจทย์กับผู้ใช้งานจริงๆครับมาเกริ่นกันประมาณคร่าวๆแบบนี้มาไล่ดูกันแต่ละตัวเลยดีกว่ามาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับแน่นอนว่าตัวนี้เจ๋งแน่นอนนะครับอยากเอามันมาเป็น
อืม ครับ ครับ
ตัวยั่วน้ำลายในตัวแรกนะครับ
โอ้โห
นี่คือตัวนี้เลย Cyclops Pocket นี่อย่างแรกเลยคือด้ามมันจะไม่ได้กลมเหมือนตัวอื่นนะครับ
อืม เออเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะว่ามันแปลกๆเหมือนกันนะ
ใช่ทรงด้ามมันจะเป็นประมาณนี้
ครับ
มันจะแบนๆนิดนึงเนาะมันไม่ได้กลมนะครับแล้วก็มีความอ้วนตรงกลางเหมือนเดิมยังคงแบบคอนเซปต์เดิมเวลาจับก็รับกับอุ้งมือได้ดีนะครับประมาณนี้ก็ด้ามจะไม่เหมือนกับทั่วไปที่มันกลมๆแบบจุดเด่นของตัวนี้แน่นอนมันสามารถใส่เป็นตัวลูกบล็อกและก็ไขควงได้ในตัวเดียว
อืม ครับ อืม ฮะอันเนี้ยนะใส่ได้ทั้งบล็อกและไขควง
อย่างนี้เลย ใช่ครับตัวนี้เป็นแกนขนาด3/8เนาะ
ครับ ครับ
สามารถใส่ได้แบบนี้ ปึ๊บ น่าจะใช้เป็นลูกบล็อ้ก
โอ
นะถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะใช้เป็นด้ามไขควงนะครับ
ครับ
ตรงในด้ามอ่ะ ดึงออกมาได้อย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยในด้ามก็มีดอกมาให้เหรอ
เป็นแบบนี้เลยแล้วเราก็สามารถหมุนควง
เฮ้ย
อย่างเงี้ยได้เลือกดูดอกได้
โอ้โหมีเยอะเลยนะครับ
เห็นไหม ใช่ตัวดอกให้มาเยอะเหมือนกันนะครับถ้าสังเกตเห็นตัวดอกเขาจะมีเป็นสีสีบอกอย่างนี้ด้วย
อ่ะตัวนี้แสดงว่าต้องบอกอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวดอกใช่ไหม
แม่นแล้ว
อ่ะแม่นแล้วแปลว่าใช่แล้ว อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เกือบตามไม่ทันแน่ แหม
ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละก็คือมันมีความหมายอยู่ก็คือมันจะเป็นสีที่บอกเบอร์นะครับช่วยให้เราหยิบง่ายนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันมีดอกแบบเต็มไปหมดเลยอะถ้าเกิดว่ามันไม่มีสีก็แบบกว่าจะเลือกหยิบเลือกจับมัน
ครับ อืม เสียเวลานะ
เสียเวลาซับซ้อน
เออใช่ครับ
มีสีบอกอย่างนี้รู้เลยว่าสีเนี้ยคือ ประเภทไหนนะครับแล้วมันก็จะมีเลขกำกับด้วยว่าเบอร์อะไรเจ๋งเลย
อืม โอ้หยิบง่ายครับ
นะครับแบบนี้เนาะก็เก็บได้ไม่หายไม่ตก
เออพกพาสะดวกด้วยนะ
ใช่นะครับเกิดว่าต้องการที่จะใช้ดอกนะครับ ก็สวมใส่อย่างนี้ได้เลย
อืมก็คือลักษณะการสวมหัวดอกไขควงก็จะเป็นบริเวณด้านในถ้าจะเป็นตัวบล็อกก็จะเป็นสวมบริเวณด้านนอกนะครับ
ใช่ ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งแน่นอนนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันหลัก
อืม ครับ
แต่อย่าลืมว่าเขาใช้ชื่อว่าเป็นไซคอปซึ่งไซคอปเราก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะว่าเป็นด้ามกอกแกกยอดนิยมนะครับแล้วก็เป็นพระเอกของเขาเลยนั่นก็คือตรงหัวนะครับ
อืม ครับ ยังไงครับ
ตรงนี้เราสามารถปรับองศาได้นะครับอย่างแรกคือองศานี้เนาะใช้เป็นแบบด้ามไขควงแบบตรงๆได้ แล้วเราสามารถปรับงอ
อืม เฮ้ย
แบบนี้ได้
อ๋อปรับมุมองศาการขันได้ด้วย
ใช่นะครับ
อ๋อ
มันได้ประมาณ3องศานะเนี่ย
ครับ
ประมาณนี้ อันนี้คือเดี๋ยวดูองศาแรกเลยครับตรงนี้ก็คือแบบ90งองอตรงๆแบบนี้
ครับ ครับผม
แล้วมุมต่อมานะครับก็จะเฉียงนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็อันอีกมุมหนึ่งก็คือแบบตรงๆแบบไขควงแบบนี้
โอ
พ้อเป็นไขควงแบบนี้ก็คือข้อดีเราสามารถขัดได้เร็วไง
อืมใช่ครับ
ปุ๊บเหมือนไขควงเวลาแบบมันหลวมเนาะปุ๊บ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 ไปได้เลยอันนี้คือจุดเด่นนะสามารถหมุนปรับได้ทั้งสองด้านเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวา
อืม
อันนี้คือเจ๋งมากนะครับและแน่นอนนะครับเป็นแบบ
อืม
ratchet สามารถปรับหมุนได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับได้แบบ ปรับตรงนี้ หมุนเข้าหมุนออกเนาะอย่างนี้ได้เลย
โหเวลาทำงานก็คือสะดวกสบายมากเลยนะครับ
ใช่ครับเป็นแบบ Cyclops Speed ก็คือเขาเอาตัว Cyclops มาใส่ในตัวด้ามไขควงตรงนี้เลยนะครับเป็นค่อนข้างจะเจ๋งมาก
อืม
นะครับแล้วก็เวลาปรับก็เลื่อนออกตรงนี้ มีทั้งสองด้าน
โอ้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ
อันนี้คือตัวแรกแบบจริงๆแบบ
เดี๋ยวนะอันนี้คือแค่พูดตัวแรกท่านผู้ชมก็น่าจะโอ้โหเอะใจนะมันจะอลังการเกินไปหรือเปล่า
จริงตัว เป็นแบบ Cyclops Speed อะตัวนี้ค่อนข้างจะเด่นเลยนะครับ
เออ
ก็มีประมาณนั้นแหละฟังก์ชันหลักๆของเขาแน่นอนว่าการใช้งานก็ตรงโจทย์ใครก็ลองดูแล้วกัน
ครับ อืมมาตัวต่อไปผมขอใกล้ๆมันแบบมันเล็กแปลกตาดีตัวด้านซ้ายนั่นเลยแล้วกัน
เอาตัวเล็กสุดเลยเหรอ่ะ
ใช่ ผมก็อยากจะรู้ว่ามันเจ๋งยังไงอ่ะที่เอามาอย่างเงี้ย
ตัวนี้ ก็คือตัวนี้เนาะ
ใช่ครับผม
ก็แน่นอนจุดเด่นของเขาก็อย่างที่เห็นไปนั่นแหละก็คือมันเป็นไขควงตัวด้ามเล็ก
อ่า เออใช่ครับ
ตัวนี้มันอยู่ในชุดตัวนี้นะครับเป็นชุดนี้ ครับเราแกะออกมาให้ดูกันนะครับมันก็จะเป็นเซต Kraftform Compact 838 RA S Z1 นะครับแน่นอนจุดเด่นของเขานะครับหนึ่งก็คือมันเป็นไขควงด้ามขนาดที่เล็กเน้นพกพาง่ายนะครับการจับถ้าเทียบกับมือผมตอนนี้เห็นไหม
อืม
จะเห็นว่ามันเล็กแบบนี้เลยเต็มกำทีเดียวก็คือหายเลย
หายเลยนะ
ที่มันเจ๋งที่เรามาให้ชมกันวันนี้ก็คือมันเป็นไขควงด้ามเล็กที่เป็นแบบ ratchet หรือว่ามีกอกแกกให้ด้วย
อืมยังไงครับไหนลองโชว์หน่อยสิ
ก็คือเป็นแบบ กอกแกกก็คือเป็นแบบด้ามฟรีแบบนี้นะเป็นแบบ ratchet หมุนซ้ายขวา คือเวลาเราปรับหมุนเราก็หมุนสามารถปรับทิศทางได้ทั้งสองด้าน
อืม ปรับซ้ายขวาได้เลย
ใช่ครับและการปรับตัว ratchet ตรงนี้มันเป็นแบบการปรับแบบเร็วๆด้วยนะคือถ้าเป็นแบบปกติผมให้ดูก่อนอย่างยกตัวอย่างตัวนี้นะถ้าเป็นแบบการปรับ
อืม อ่า
ratchet แบบปกตินะก็คือมันจะปรับแยกกันนะครับถ้าเกิดว่าผมต้องการจะปรับไปด้านขวานะครับก็บิดมาทางขวาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขัดได้เลยถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะปิดก็ปิดได้อยู่ตรงกลางหรือว่าปรับด้านซ้ายก็แบบนี้
ครับ ครับ
แต่ตัว
อืม
นี้นะครับจะเป็นตัวแบบว่าปรับ ratchet แบบเร็วๆก็คือจับตรงนี้บิดได้เลยปุ๊บ เนี่ย
อ๋อคือความง่ายความเร็ว
แล้วมันไม่มีตัวแยกเหมือนไอ้นี่ไงก็คือมันเป็นในชุดเดียวกันเลยนะครับเป็นดีไซน์ในการปรับ
ครับ
ratchet ก็คือมันช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นมากนะครับแบบเนี้ย
อืม
ก็คือแบบหมุนได้เลยอย่างเงี้ย
ครับ
สามารถปิดได้ด้วย
โอ้ย
อันนี้คือความเจ๋งของตัวนี้นะครับก็คือมันเป็นด้ามแบบเล็กๆปรับ
อืม
ratchet ได้
ก็แบบว่าเหมือนเร็วแล้วก็คล่องตัวดีกว่าเนาะอืม
ใช่ครับเน้นพกพาง่ายนะสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วส่วนอื่นๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นล็อกแบบแม่เหล็กแล้วนะตรงนี้ปุ๊บ
ครับ
ก็ด้านท้ายด้ามอะไรต่างๆก็เหมือนกันนะครับประมาณนี้
ครับผม
มาดูกันที่ตัวต่อมาเลยกัน
ครับ
นะครับนั่นก็คือตัวนี้นะตัวนี้เป็นทรงแบบด้ามปืนนะครับเป็นรุ่น Kraftform นะครับ Christo RA นะครับก็คือมันเป็นรูปทรงแบบตัว
อืม
L นั่นแหละ
ครับ
ทรงแบบนี้นะครับจุดเด่นของทรงแบบนี้ก็คือในเรื่องของแรงบิด และก็
อืม
ในเรื่องของการใช้งานในที่พื้นที่แคบๆจำกัดนั่นเองนะครับ
ครับ
แน่นอนว่าจะตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการแบบ ใช้ไขควงมือและเจอแบบพวกสกรูแน่นๆเอาแบบพวกนี้ออกยากนะครับใช้ตัวนี้ได้ ก็คือด้วยที่มันเป็นทรงแบบนี้มันทำให้เราสามารถออกแรงบิดได้เยอะไง
อืม ก็คือด้ามจับคือเพิ่มองศาให้เรา
ใช่นะครับจากเดิมที่เวลาเราบิดอย่างเงี้ยมัน
ครับ
การออกแรงมันได้น้อยนะครับแรงบิดมันเค้นออกได้น้อยแต่พอมันจับอย่างเงี้ยมันสามารถออกแรงได้เยอะมากขึ้นนะครับอันนี้คือจุดเด่นของด้ามในรูปทรงแบบนี้ละท
อืมใช่ อืม ครับ
ีนี้ตัวนี้มันมีจุดเด่นอะไรบ้างอย่างแรกนะครับนั่นคือในเรื่องของการปรับ ratchet เนาะมีให้นะครับซ้ายขวา
ครับ
แบบนี้เลยนะครับและก็ดีไซน์สวยด้วยนะตรงปรับตรงนี้เป็นอลูมิเนียมแบบนี้เลย
อืม มีซ้ายขวาแบบนี้แล้วไอ้ที่เป็นตรงกลางนี่คือยังไงครับ
สามารถปิดได้
อ๋อ
แบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าที่จับดอกนะครับจะเป็นตัวล็อกแบบลูกปืนนะไม่ใช่เป็นแบบล็อกแม่เหล็กปกติละ
อืมอันนี้ก็จะแตกต่างมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่นะครับก็คือเป็นแบบ Rabbit Letter ทีนี้ตรงด้ามนะครับ
ครับ
แบบเนี้ยมันจะมีปุ่มกดซ่อนอยู่ด้านท้ายนะครับเวลาเรากดปุ๊บ
นั่นไงมีของซ่อนไว้อีกแล้ว
ใช่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเก็บซ่อนตัวดอกเหมือนแบบแมกกาซีน
มันต่างจากซ่อนเงินไหมครับ
นี่ก็ไม่น่าต่างวะ
อืมน่าจะใช้ได้นะโอเคไปกันต่อ
ด้านในนะครับแน่นอนว่ามีตัวดอกมาให้นะครับสามารถเก็บได้ทั้งหมดอยู่น่าจะ6ดอกนะ
อืมแต่ผมสังเกตเห็นอะไรแตกต่างอย่างหนึ่ง
ก็คือ
ตัวดอกไม่มีบอกสีไม่มีบอกตัวเลขนี่
ใช่ครับตัวนี้ก็เป็นแบบ
อืม
standard แล้วกันไม่มีนะครับซึ่งถ้าตัวเมื่อกี้มีเนาะก็คือตัวนี้
อืม ครับ
นี่เป็นรุ่นอัปเกรดราคาแน่นอนว่าห่างกันอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่สังเกตเห็นว่าพอมันไม่มีนะครับมันก็แอบดูยากนะเวลาจะหยิบ
ใช่
ใช่ครับแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าเราใช้เองเราคุ้นชินอยู่แล้วนะครับ
ก็ความชำนาญละกัน
ใช่ครับหยิบออกมาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีตัวเบอร์บอกอยู่แล้วนะตามที่ตัวบิดของตัวดอกไขควงกัน
อืม
ครับเสร็จแล้วก็สวมใส่ได้เลย ปุ๊บ จะเป็นล็อกแบบนี้ เนี่ย แน่นอนพอมันเป็นล็อกแบบแรบบิทแบบนี้ก็คือเวลาเราใช้งานไม่มีหลุดไม่มีหล่นหายระหว่างการทำงานแน่นอน
ครับ
บางทีถ้าเกิดว่าเป็นแบบแม่เหล็กพวกเนี้ย เวลาเราขันพวก น็อตที่มันอยู่ลึกๆเนาะที่แคบอย่างเงี้ยขันไปแบบมืบดึงออกมาดอกหาย
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยจะเจอบ่อยแต่พอมันเป็นแบบลูกปืนแบบนี้ก็คือ
อาจจะมี ยึดแน่นแน่นอน
ไม่ใช่ก็คือมันยึดแน่นแล้วก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับ
ครับ ครับผม
นี่แหละคือจุดเด่นของเขาก็คือมันจะเป็นทรงด้ามตัว L นะครับออกแรงบิดได้เยอะเหมาะสำหรับใครที่ใช้ในงานเวลาเจอแบบพวกน็อตแน่นๆนะครับหรือต้องการแบบขันแน่นๆด้วย
ครับ
การใช้ไขควงมืออันนี้ก็จะตอบโจทย์แล้วก็อีกอย่างนึงคือเวลาเจอในพื้นที่ที่แคบอ่ะ อย่างเงี้ย
อืม
แบบซอกแค่นี้จะเอาไขควงด้ามยาวเข้าไปขันก็ไม่ได้เอาเนี้ยไปใส่แทนได้นะครับอะไรเงี้ย
โอ้ยดีเลยครับ
ใช่ครับสำหรับตัวนี้ก็นี่แหละจุดเด่นของเขานะครับ
แต่ละตัวนี้จริงๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ
เมื่อกี้ให้ดูแบบด้ามตัว L ด้ามปืนธรรมดาไปละ ทีนี้เรามาดูแบบตัวนี้กันบ้าง
กำลังจะทักเลยรู้สึกว่ารูปทรงเหมือนกันแต่มันจะมีอะไรแตกต่างกันอย่างนั้นแหละ
ใช่นะครับแต่แน่นอนว่าดูภายนอกก็
อืม
ต่างอยู่แล้วเนาะแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้ก็คือมันสามารถปรับ
ครับผม
torque ได้นี่
ครับ
ก็คือเราสามารถตั้งแรงบิดตั้งปอนด์ได้เหมือนด้ามปอนด์เลยนะครับเวลาขันก็จะมีเสียงดังแก๊กอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ก็จะช่วยให้เพิ่มในเรื่องของมาตรฐานงานของเรานะครับ
โอ้ ครับ
แบบว่าเรามีมาตรฐานเราตั้งค่าปอนด์ได้แบบขันน็อตแน่นเท่ากันทุกตัว
อืม
นะครับอะไรเงี้ยหรือว่าจะเหมาะสำหรับในการใช้งานพวกที่มันเบาบางนะครับอาจจะเป็นพวกงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับงานยานยนต์ที่อาจจะต้องแบบมีค่าปอนด์แม่นๆนิดนึงถ้าเกิดว่าขันแน่นไปอาจจะแตกอะไรเงี้ย
ครับ ก็เป็นตัวช่วย
นี่ก็มี
save อีกตัวหนึ่งแล้วกัน
ใช่ครับวิธีการตั้งปอนด์เนาะ
ครับ
ก็ง่ายๆนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวแหวนปรับมาให้อยู่ด้านท้ายดึง อย่างนี้ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันนี้มันที่เปิดขวดหรือเปล่า
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ช่วงนี้เราหลอนๆนะกับที่เปิดขวดเนี่ยฮะ
โอ้ก็ผมเห็นของมันดีไงวิลล่าไง
ใน ที่เปิดขวดมันดีนะคนในไลฟ์นี่คนแบบ
ใช่ครับ
สนใจกันเยอะใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับวิธีการปรับนะครับก็ง่ายๆเลยก็คือสวมตัวประแจตรงนี้เข้าไปนะครับ ชึบแล้วก็บิด อย่างนี้ได้เลย
อืม
ครับมันก็จะมีเลขปอนด์อยู่นะครับบอกตรงนี้นะครับเป็นขนาดกี่นิวตันเมตรเห็นไหม
อ๋อ
อย่างตัวนี้มันอยู่ในเซตสำหรับใช้ในงานยางเนาะซึ่งตัวเซตเดี่ยวก็มีเหมือนกันแต่ว่าค่านิวตันจะไม่เหมือนกันนะ
ครับ ครับผม
ครับ อันนี้สามารถปรับได้ 4.8 ถึง 8 นิวตันนะครับแต่ถ้าเป็นเซตแยกค่านิวตันก็จะไม่เท่านี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างที่เรามาให้ดูกัน คือเวลาปรับเนาะก็บิดปรับได้เลย ปุ๊บแบบนี้
เฮ้ย
ซึบ เห็นไหมครับ
ตัวนี้คือมาแหวกแนวมากเลยนะ
ใช่ครับเวลาเราไปขันก็สามารถดูได้เลยว่าเราตั้งปอนด์เท่าไหร่นะครับก็เอาไปขันแบบแป๊กแป๊กได้เลยนะครับแน่นอนตัวจับดอกก็จะเป็นแบบ
ครับ
Rapid Letter ด้วยนะครับก็คือเป็นจับแบบลูกปืนนะครับ
อืม
คือล็อกแน่นแน่นอนสำหรับตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับงานคล้ายๆกับตัว
ครับ
นี้เลยนะครับแต่ว่า
อืมใช่แล้ว
เน้นในเรื่องของงานที่ละเอียดละเอียดนะครับแบบต้องการตั้งปอนด์ได้ด้วยนะครับประมาณนี้
ครับผม โอ้โหโคตรเท่
ไหนๆเราพูดถึงตัว ประแจปอนกันแล้วหรือว่าไขควงที่ปรับ
ครับ
torque ได้นะครับมันมีอีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับเป็นไขควงปรับ torque เหมือนกันนะครับเป็นรุ่น
ครับ
Safe Torque Speed Universal นะจุดเด่นของตัวนี้แน่นอนเป็นไขควงที่สามารถปรับ torque ได้นะครับก็คือเราสามารถตั้งปอนได้เหมือนประแจปอนหรือว่าเหมือนตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่าการใช้งานง่ายกว่านะครับ
อืม อ่าไหนขอดูหน่อยครับ
คืออย่างแรกรูปทรงเขาเนาะ มาเป็นแบบด้ามไขควงด้ามตรงแบบนี้เลย
อ่า
ครับแล้วเวลาเราต้องการให้จะปรับ torque สามารถตั้งค่าได้5ระดับนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่2นิวตันนะครับ แล้วก็3 4 5 6นะครับแล้วก็สามารถปิดปอนได้ใช้เป็นไขควงปกติได้แบบนี้
อืม
นะครับหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมไขควงมันนิวตันน้อยจังนะถ้าเทียบกับประแจปอนคือแบบหลักร้อย200-300นะครับอย่าลืมว่า
ครับ
ถ้าเป็นงานขัดสกรูแล้วก็ใช้มือบิดอย่างเงี้ยเราออกแรงบิดได้ไม่กี่นิวตันหรอก
ใช
นะครั่บมันก็ประมาณนี้แหละนะ
อันนี้คือแบบค่าที่เหมาะสมและพอควรนะครับ
ใช่ครับมันเป็นแบบไซส์เล็กๆไงสำหรับไขควงมือนะครับ
ใช่
4-5 นิวตันนี่โอ้โหแน่นมากแล้วนะถ้าสำหรับสกรูเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับแน่นอนนะครับที่จับดอกก็ เป็นแม่เหล็กแบบนี้แต่ว่าเป็นแม่เหล็กที่ดูดแรงมากนะครับ
ครับ อืม
ไม่หลุด ซึ่งก็เป็นไขควงตั้งปอนนะครับจะมีแบบด้าม VE ก็มี
เฮ้ย VDE ก็มีเหรอ
ใช่ครับก็ลองไปดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีของเราค่อยมาให้ดูกันนะครับมาอันนี้เหมาะสำหรับทุกงานเลยนะครับที่ต้องการตั้งปอนตั้งของเนาะหรือในงานจักรยานอะไรเงี้ยส่วนมากก็ได้ใช้กันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ ครับ อืมเหมาะกับจักรยานอยู่นะ
พวก ใช่นะครับในงานซ่อมจักรยานส่วนใหญ่เน้นอยู่แล้วพวกคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าขันแน่นไปอาจจะแบบแตกเกลียวหลุดอะไร
อืมใช
พวกนี้ก็ช่วยได้
่
ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Safe Torque หรือว่าไขควงปรับ
โอเค
torque ได้ของ Wera เนาะ
ครับ มาเมื่อกี้ผมได้ยินพูดมาแวบๆว่ามีเกี่ยวกับด้าม VDE ด้วย อืม
VDE ใช่ไหมแน่นอนวันนี้ก็มีให้ชมนะครับนั่นก็คือเป็นตัวนี้แต่ไม่ใช่แบบตั้งปอนได้นะหรือว่าปรับ
ใช่ ครับ
torque ได้ตัวนี้ที่เอามาให้ชมก็เพราะว่าเป็นอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวให้ดูกันเดี๋ยวปุ๊บ กดตรงนี้นะ
ครับ
ปุ๊บแล้วก็หมุน
เฮ้ยอันนี้เหมือนจะเกี่ยวกับช่วยในการขันหรือเปล่า
ช่วยครับถ้าตามชื่อก็คือมันเป็นไขควงเทอร์โบนะครับหรือเรียกง่ายๆคือมันเป็นไขควงที่มีเกียร์หรือว่ามีเฟืองทดด้านในนั่นเองนะครับ
อืม
ก็คือเกิดว่าเราหมุนตรงนี้รอบหนึ่ง
เป็นยังไงครับ
ตรงดอกตรงนี้จะหมุนไป4รอบ
อืมมันก็คือต่างจากไขควงธรรมดาที่เราไขได้ทีละครั้งทีละครั้งใช่ไหม
ประมาณนั้นนะครับก็คือตรงนี้มันจะช่วยให้แบบขันได้เร็วๆมากขึ้นนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับงานสกรูที่เป็นพวกตู้
อืม ครับ
control ตู้ไฟฟ้าที่เป็นสกรูเวลาขันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นเกลียวแบบพลาสติกไม่เหมาะนะไขควงเทอร์โบ
อืม
นะครับเพราะว่าการใช้งานนะครับมันต้องจับ2มืออย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็อีกมือหนึ่งก็คือบิดนะครับถ้าเกิดว่าเกลียวมันเป็นเกลียวพวกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันออกแรงเนี้ยไม่ค่อยถนัด มันหมุนได้ไม่เร็วมันกลับว่าใช้งานยากซะมากกว่า
อืม ครับ
แน่นอนว่าถ้าเจอพวกเกลียวที่เป็นพลาสติกก็สามารถปิดได้ก็คือใช้แบบหมุนปกติเอา
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเกลียวแบบว่างานตู้เบเกอร์อะไรต่างๆพวกนี้ใช้ตรงนี้ได้ขันเร็วมากนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดแป๊บเดียว
ครับ
2-3 รอบแค่นั้นนะ
โอ้โห
แล้วก็พอเราต้องการขันแน่นๆก็คือกดล็อกแล้วก็ออกแรงบีบเข้าไป
คืนนี้ก็ดีนะครับก็สามารถทำให้เราหมุนแบบธรรมดาก็ได้หรือว่าจะหมุนแบบเทอร์โบก็ได้
ใช่นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้
อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็นไขควงเทอร์โบนะครับซึ่งหลายๆคนก็ชอบสำหรับในงานช่างไฟฟ้าและส่วนใหญ่เลยนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นด้าม
โอ้ย ครับ
PDE แน่นอนว่ากันไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ด้ามธรรมดาก็มีนะครับ ซึ่งเราก็เคยทำคลิป test กันให้ดูอยู่เนาะ
เออใช
แบบ
่
ขำๆมาลองเปรียบเทียบลองวัดกันดูว่าตัวไหนขันเร็วกว่า
แต่คนสนใจกันเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะขันเร็วกว่าถ้าในการใช้งานจริงนะ
อืม ครับ
ก็จะขันเร็วประมาณ2เท่ากว่า3เท่าประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นไขควงเทอร์โบนั่นเองนะครับก็หรือว่ามีเกียร์ทดด้านในนะครับก็ลองไปเลือกเพิ่มเติมกันได้ที่หน้าเว็บนะครับ
โอเคครับ โอเคจัดไปใกล้ท้ายๆแล้วเนาะผมว่าก็เห็นสองอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนั่นแหละแต่ขอให้เปรียบเทียบให้ดูหน่อยว่ามันต่างกันอย่างไรหรือเปล่า
ก็คือ2รุ่นนี้เนาะ
ครับ
ก็จะเห็นว่ามันคล้ายๆกันนะครับก็เลยจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้อาจจะไม่เอามาให้ชมนะครับแต่ก็มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่า
ใช่ อืม ครับ
รูปร่างการใช้งานหน้าตาคล้ายๆกันนะครับมาดูกันที่ตัวนี้ก่อนนะครับนั่นก็คือเป็นตัว ไขควง Kraftform Compact แบบ RA ก็คือเป็นแบบ Ratchet นั่นเองนะครับอย่างแรกคือมันสามารถปรับ
อืม
Ratchet ได้อยู่แล้วก็คือการปรับแบบนี้เลย
เฮ้ย
ต้องการปรับไปหมุนไปด้านซ้ายด้านขวาก็บิดเอา
อืม ครับ
อย่างต่อมาด้ามจับเขาใหญ่นะครับจับได้ถนัดมื้อมากถ้าเทียบกับแบบทรงขนาดมาตรฐานมันก็จะเป็นประมาณนี้
โอ ย ใช่
ทรงประมาณนี้เห็นไหมถ้าเทียบด้ามกันก็จะเห็นว่าตัว I ตัวนี้ใหญ่
อืมใหญ่ขึ้นมา
ขึ้นกว่า นิดนึงนะครับแล้วก็การจับมันก็จะรู้สึกว่าถ้าใครมือใหญ่อะจะตอบโจทย์มากสำหรับตัวนี้นะครับอย่างนี้แต่พอมันด้ามใหญ่อย่างเงี้ยมันก็มีเหตุผลนั่นก็คือ
ครับ ครับ
มีตัวนี้อีกแล้ว
ใช่ มีตัวซ่อนอีกแล้วเหรอ
จิ้มนะครับแล้วก็จะมีตัวดอกเก็บอยู่ด้านในแบบนี้เลยนะครับตัวดอกที่ให้มาก็เป็นขนาดพื้นฐานเนาะก็จะมีไขควงแฉกกับควงแบนนั่นแหละแล้วก็เริ่มตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์3ประมาณนี้
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรโผล่มานะ เฮ้ย
อย่างที่เห็นไปละนะครับเมื่อกี้ลืมโชว์ให้ดูก็คือตรงปลายนะสามารถยืดได้กดอย่างนี้
อืมแอบเซอร์ไพรส์นะเนี่ยเมื่อกี้อะ
ครับ ดึงออกได้
เฮ้ยถอดได้ด้วยเหรอ
ใช่สามารถถอดได้นะครับอันนี้เราก็สามารถไปใช้กับพวกสว่านไขควงได้อะไรเงี้ยแต่ไม่แนะนำว่าถ้าเป็นไขควงกระแทกแบบเน้นแบบกระแทกแรงๆอันนี้ก็ไม่แนะนำครับถ้าเป็นใช้กับสว่านคัดอะไรเงี้ยจะเหมาะกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเป็นไขควงแท้ก็ใช้ได้แหละแต่อายุการใช้งานก็อาจจะแบบสั้นลง
อืม โอ้โห ครับ อืม ครับ
ครับ ประมาณนี้ เวลาใส่ก็กลับคืนแบบนี้นะครับแล้วก็ตัว ล็อกดอกนะครับก็จะเป็นแบบ Rapid Letter นะครับหรือว่า
อืม
เป็นแบบลูกปืนเหมือนกันนะครับ
ครับ
ใช้งานง่ายปุ๊บ
นะ
แค่นี้ เจ๋งนะ
เจ๋งครับตัวนี้เจ๋งตัวนี้เจ๋ง
ตัวนี้ก็เป็นไขควงอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะถ้าให้เลือกตัวหนึ่งก็ ตัวนี้ตอบโจทย์อยู่
ครับ
เจ๋ง ปึ๊บเก็บชึบ
ง่ายๆไม่มีอะไรมากมายนะครับ แบบนี้เลย
ประมาณนี้
สุดยอด
ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เป็น Kraftform แบบปกตินะเป็นรุ่น821นะครับทับ1คือมันไม่มีตัว ratchet ละนะครับแต่ว่าตัวดอกนะครับก็มีเหมือนกัน
ครับ
เก็บได้แต่ว่าไม่มีตัว tag สีมาให้นะครับตัวนี้ก็ราคาจะถูกลง
อืม ครับ
ประหยัดกว่านะครับสามารถเก็บได้แล้วก็ยืดได้เหมือนกันแบบนี้
เฮ้ย
นะครับเป็นตัวที่ ประหยัดกว่านะครับส่วนตัวล็อกดอกก็จะเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้
อืม
ฟังก์ชันหลักๆก็คล้ายๆกันเนาะแต่ว่าแค่ตัดในเรื่องของระบบ
ครับ
ratchet ออกไปนะครับ
ใช่
ตัวนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้เลย
นะครับนะ ก็น่าจะหมดกันไปเรียบร้อยสำหรับตัวไขควงเทพสมบัติของช่างยุคใหม่
ครับ อืม
ชื่อมาแล้วเท่เทียว
ใช่
นะครับก็มีทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะครับที่เรามาให้ชมกันวันนี้แล้วก็พอเป็นน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยสำหรับสายช่างที่ชอบแบบเครื่องมือเจ๋งๆอ่ะ
อืม
และแน่นอนนะครับหลายๆคนน่าจะ
ครับ
ขอซื้อยังไงดีว่าจะผ่านด่านนี้ยังไงมีไอเดียไหมแชร์กันหน่อย
อืม ขอเงินเมียซื้ออย่างเดียวเลยครับผม
ไขควงอะไรแพงๆนะครับแต่แน่นอนว่าฟังก์ชันจัดเต็มนะครับซึ่งก็สำหรับใครที่ชอบตัวไหนหรือว่ามีตัวไหนแล้วการใช้งานเป็นยังไงลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ
เออใช่ ใช่ มาเอางี้ดีกว่าช่วงทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้
ก็ นะ ว่ายังไง
ผมว่าเรามาเลือกกันดีกว่าว่าคุณชอบตัวไหนผมชอบตัวไหน
นั้นเริ่มพร้อมกันนะผมนับ 1 ถึง
อ่า
3หยิบเลย
อ่าได้
1 2 3
อ่า <laughs> ไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันดูธรรมดาแต่แสนพิเศษ
ผมตัวนี้นะ ถ้าธรรมดาแบบแสนพิเศษผ่มเลือก
เออ ใช ง่ายๆเลย
เพราะว่าผมเลือกตัว Cyclops Compact ตัวนี้ก็เพราะว่าแน่นอนฟังก์ชันมันเจ๋งดีมันเยอะนะครับใส่บล็อกได้ไขควงได้
อื ม โอ้ก็เจ๋งไปอีกแบบ
ปรับ ratchet ได้ปรับองศาได้
โอ้โห
มีดอกเก็บด้วย
โอ้โห
เอาไงนี่แหละตัวที่ผมเลือกนะ
คุณชอบซ่อนเงินไง เออผมก็ซ่อนเหมือนกันนี่หว่า
ไม่ต้องพูด
<laughs> อ๋อ
นะประมาณนี้ขำๆนะครับโอเค
อ่า ถ้าท่านผู้ชม
สำหรับใครที่ ชอบตัวไหนลองคอมเมนต์บอกก็ได้
ใช่ครับ
นะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อก็สามารถสั่งได้ทุกช่องทางไลน์ของ iTOOLMART เลยนะครับ
ทุกช่องทางเลย
ใช่ประมาณนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีไขควงตัวไหนเจ๋งๆนะครับ มีมาเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อไปเลยกันแน่นอนว่าไขควงวิลล่าออกแบบมาแต่ละปีนะเจ๋งๆทั้งนั้น
ใช่ครับ ถูกต้อง
นะครับสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ